Lisa Celine ระดับตัวแม่ออกงานช็อต feel ในวันเดียวบอกแบบนี้ค่ะ ทางสื่อเกาหลีใต้ตีข่าวลิสแทยอง BTS พัคโบกอม รวมกันเป็นหนึ่งที่แตกต่าง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตความปังปุริเย่ของ 3 ศิลปินดังแห่งอุตสาหกรรมเคป๊อปค่ะ เพราะเซลีนจัดหนักจัดเต็มให้ค่ะทำทั้ง 3 ศิลปินดังระดับโลกลิซ่าแบล็คพิงค์ในฐานะ GBA หญิงคนแรกของเซลีนค่ะในปี 2020 พัคโบกอม GBA ของฝ่ายชายนะคะ และเซลีนเพิ่งจะเปิดตัว GBA คนล่าสุดไปค่ะ ได้กลายเป็น Global Brand Ambassador คนล่าสุด ล่าสุดในวันที่ 31 มีนาคมค่ะ ทั้ง 3 คนได้มาเจอกันที่เกาหลีใต้ค่ะ เซลีน The Hyundai Seoul Pop-Up Store นะคะ ได้กลายเป็นการพาดหัวข่าวไปทั่วโลกค่ะ เรื่องนี้ก็ทำให้ลิซ่าได้ขึ้นเทรนด์ worldwide อันดับที่ 1 ไปทั่วโลก ระดับลิซ่าออกงานกับเซลีนค่ะ ไม่ว่าจะครั้งไหนนะคะ มักจะสร้างเรื่องสร้างสถิติด้วยอิทธิพลยอดขายมูลค่าแบรนด์ที่พุ่งสูงขึ้น เซลีนกลายเป็นแบรนด์ที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดหลังมีการจัดงานนี้ และมากกว่า 60% ที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะลิซ่าได้กลายเป็นบุคคลนะคะที่มีการพูดถึงมากที่สุด นอกจากนี้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องนะคะคือ LISAXCELINE ค่ะ มีการพูดถึงมากที่สุดในเทรนด์อีกด้วย ทางด้านสื่อดังเกาหลีใต้นะคะ ได้ลงข่าวลิซ่าค่ะ หลังปรากฏตัวที่งาน Celine Pop-Up Store นะคะลิซ่าแบล็คพิงค์ครองเทรนด์บนทวิตเตอร์หลังการปรากฏตัวที่งานเซลีนรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของลิซ่าและทรงพลัง และเรื่องนี้ค่ะทางสื่อเกาหลีก็พาดหัวข่าวที่ว่าลิซ่า วี และพัคโบกอม ลุคแฟชั่นที่แตกต่างของเซลีน บอกต่ออีกด้วยว่า GBA ทั้ง 3 คนคืองานอีเวนต์หลักของงานนี้เป็น brand ambassador ผู้นำเทรนด์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ว่าด้วยลุคของเซลีน GBA ทั้ง 3 คนนี้นะคะ ต้องปรบมือยกมือให้กันรัวๆค่ะ ไม่ว่าจะแต่งลุคไหนนะคะ หยิบจับเสื้อผ้าชิ้นไหนก็เอาอยู่นะคะ ขายหมดโซเอาไปตามๆกัน เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ